สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจากฟินแลนด์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะเราก็จะมาทำ เอ่อ เป็นลูกรัก เป็นลูกรัก ของ TikTok นานแล้วไม่ได้ไลฟ์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์ อากาศก็ตอนนี้ก็ ลบสององศานะคะ ลบสององศา ตอนนี้มีใครเข้ามาบ้างแล้วเอ่ย อุ้ย ก็จะหนาวหนาวนิดนึงนะคะ ลบสององศานะคะ วันนี้มาแปลกหน่อยนะคะ วันนี้มาแปลกหน่อย ตอนนี้อยู่ข้างนอกค่ะ อยู่ที่หิมะนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็เคาะหัวใจรัวๆหน่อยนะคะ เคาะหัวใจรัวๆค่ะ หัวใจรัวๆแบบนี้นะคะ เคาะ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 หัวใจรัวๆแบบนี้ค่ะ อยากเป็นลูกรักค่ะ อยากเป็นลูกรัก เคาะเคาะเคาะนะคะ อันดับแรกเราต้องเคาะหน้าจอก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์ค่ะ ฟินแลนด์หนาวหนาวอีหลีเด้อค่ะเด้อหนาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญเข้ามาดูกันค่ะ พามาดูบรรยากาศหลังบ้านของเราค่ะ ที่ฟินแลนด์ค่ะ ลบสององศาค่ะ นี้ก็เป็น หิมะค่ะ นี่ ตอนนี้ก็คือวันนี้มาไลฟ์นะคะทำทำคลิป ไลฟ์ อ่า ให้เป็นลูกรักของ TikTok นะคะ อย่าลืมกดหน้าจอ กดหน้าจออย่างนี้นะคะ กดรัวๆเลยค่ะ กดรัวๆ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 นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ รัวๆๆเลยค่ะ กดหน้าจอรัวๆเลยนะคะ เพื่อจะให้ TikTok ได้เห็นนะคะ TikTok จะได้ไม่ปิดกั้น ไม่ปิดกั้นการมองเห็นนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนกดแชร์ด้วยค่ะ กดแชร์ ขอคนละสิบแชร์นะคะ กดแชร์ก็แค่ กดหลอกๆค่ะ กดแชร์หลอกๆ แค่กดแชร์ แล้วก็ copy link แค่นี้แหละค่ะ หลอกๆ กดแชร์ แล้วก็ copy link แค่นั้นค่ะ กดแชร์แล้วก็ copy link แค่นั้นค่ะ ช่วยดันคลิปหน่อยนะคะ ช่วยดันหน่อยนะคะ จะให้ TikTok ไม่ปิดกั้นการมองเห็นค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์ค่ะ อากาศหนาวมากค่ะ ลบสององศาค่ะ กดขอความกรุณากดไลค์กดแชร์นะคะ กดแชร์ คนละสิบแชร์นะคะ กดหัวใจรัวๆด้วยนะ แล้วก็แอดเพื่อนได้เลยนะคะ โอ้ย ตอนนี้ ฟินแลนด์ก็สิบโมงครึ่งนะคะสิบโมงครึ่งของฟินแลนด์แต่ไม่รู้ว่าประเทศไทยกี่โมงเนาะ ตอนนี้ก็ อากาศก็เริ่มหนาวปีนี้จะหนาวเร็วหน่อยเนาะปีนี้ ปกติแล้วจะช่วงเดือนธันวาแต่ปีนี้ หิมะตกช่วงเดือนพฤศจิกาตอนนี้ก็คือหลังบ้านของเราค่ะเป็นหิมะแท้ๆเลยค่ะขอกดหัวใจรัวๆรัวๆหน่อยนะคะ หัวใจรัวๆหน่อยค่ะจะ วันนี้ไม่ได้ทำ TikTok มานานแล้วค่ะไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเพิ่งจะมาไลฟ์นะคะ ห่างการไลฟ์ไปประมาณ เป็นเดือนแล้วค่ะตอนนี้ก็คือจะเริ่มกลับมาไลฟ์ใหม่นะคะก็ให้ทุกคนช่วยดันดันช่องหน่อยนะคะไม่ให้อ่า TikTok ปิดกั้นการมองเห็นเนาะช่วยกันหน่อยนะคะช่วยช่วยกดแชร์กดกดแชร์กดหัวใจรัวๆนะคะ กดรัวๆอย่างนี้ค่ะตรงหน้าจอ หน้าจอแบบนี้ กดหน้าจออย่างนี้นะคะ ให้มันพุแตกอะค่ะกดหน้าจอรัวๆอย่างนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฟินฟินเลยฟินแลนด์ มากดใจให้ขอบคุณค่ะกดรัวๆขอบคุณค่ะโอ้ยอยู่อยู่จังหวัดไหนคะ เอมี่อยู่เกรว่าค่ะใกล้เฮลซิงกิอยู่เกรว่าหนาวหิมะตก ก็อยากมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้เห็นกันได้ทั่วโลกได้เห็นกันเนาะว่า ฟินแลนด์เป็นยังไง เฮ้ยคนที่อยู่ฟินแลนด์ก็ อ่าก็รู้แหละว่าหนาวเนาะแต่เอมี่มาอยู่ที่นี่ก็ สิบสามปีแล้วก็ก็ชินแล้วเนาะก็ก็ชินแล้วอ่ะเออก็เป็นชีวิตประจำวันของเรา ก็อยากให้ทุกคน ได้เห็นหิมะ <laughs> หิมะจริงๆเด้อสู อุ้ย บ่ได้เว้าเล่นได้ค่ะหิมะจริงๆค่ะ ขอให้กดแชร์หน่อยนะคะ นั่งอยู่หลังบ้านจริงๆค่ะหนาวค่ะลบลบสององศา ตอนนี้ก็มาทำคลิป ให้ทุกคน ให้เป็นลูกรักลูกรักของ TikTok นะคะก็กดหัวใจรัวๆแล้วก็ add เพื่อนเข้ามาได้เลย add เพื่อนที่อยู่ในไลฟ์นี่นะคะ ก็จะเขินๆหน่อยเขินๆหน่อยไม่ได้ไลฟ์นานเนาะไม่ได้ไลฟ์เพิ่งจะมาหัดไลฟ์ก็อยากเอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเป็นเด็กนักเรียนฝึกหัดเออก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ add เพื่อนกันมาได้เลยนะคะ add เพื่อนกันมาเยอะๆเลยเด้อ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาที่คนไปทำงานกันเนาะแต่ว่าประเทศไทยก็ไม่รู้ว่ากี่โมง เมืองไทยก็ ต้องดูก่อนมีโทรศัพท์หลายเครื่อง เมืองไทยก็สามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งเห็นไหม อ่า TikTok ปิดกั้นการการมองเห็นเห็นไหมคะ เราต้องต้องกดแชร์กดไลค์กดแชร์กัน กดไลค์กดแชร์กดเยอะๆกดหัวใจรัวๆหรือว่า เอ่อ จะเรียกว่าไงอ่ะ TikTok จะได้ไม่ปิดกั้นการมองเห็นอืม อยู่ อยู่เมืองไหนกันคะอยู่เมืองไหนกันคะเอมี่อยู่เกราวานะคะ เอมี่อยู่เกราวา อุ้ย ตอนนี้ก็คือบรรยากาศเงียบเหงามากเลย เดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะ นี่ หิมะล้วนๆจ้ะหิมะล้วนๆ โอ้ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ ทางนู้นหิมะตกหรือยังคะ โอ้อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวเนาะก็จะแบบ งานหนักหน่อยค่ะงานหนักหน่อย นี่ งานหนักหน่อยนะคะ คือต้องขนหิมะมามากองไว้อย่างนี้ โอ้ทางนี้ตกทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าตกไม่แรงนะตกเกือบทุกวันเลย ตกไม่แรงตอนนี้ก็เริ่มหนาวเลยเด้อเริ่มหนาวแล้วอืม ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ มาลองไลฟ์ดู เดี๋ยววันหน้าค่อยไลฟ์ใหม่นะคะ เป็นแม่ลูกอ่อนค่ะ เป็นแม่ลูกอ่อน นี่ ข้างหลัง หิมะ โมยแต่ละแวไกลกีเล สวัสดีนะคะ ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย ก็นี่ขนาดว่าใส่หนาๆแล้วนะคะเนี่ย ยังเริ่มหนาวแล้วตอนนี้คือมือเริ่มแข็งแล้วนะมือเริ่มแข็งแล้วนะ อืม อากาศก็จะแบบ ยังไงอะ เอ่อ เงียบเหงา เนาะ อากาศเงียบเหงา มาลองไลฟ์ดูเฉยๆ เดี๋ยวพบกันใหม่เนาะ พบกันใหม่นะจ๊ะ พบกันใหม่ พบกันใหม่นะคะ